You kiss me in the morning, pull up the shades. I don't care that it's
สวัสดีครับ
or that it's
ที่นี่คือ
ช่องขยม
Monday.
ฮะช่องขยม
อมยิ้ม
Oh.
อมยิ้ม
<laughs>
<laughs> วันนี้พามาเที่ยวชายหาดที่ จังหวัดตรังเขาเรียกหาดอะไรนะเนี่ย
หาดเจ้าไหม
หาดเจ้าไหมอยู่อยู่อำเภอไหน
ค่ะ อำเภอกันตัง
กันตัง
อือฮึ
ห่างจากตัวเมืองกี่กิโล
ไม่รู้
<laughs> ประมาณสามสิบกิโลเมตร
อื
อะไรจ๊ะ
ม
อ๋อไหนนก
วันนี้ไม่ได้มาคุย
อ๋อนกกินปลานกกินปลา
ไม่ได้มาคุยธรรมะ ไม่ได้มาคุยข่าว <laughs> วันนี้พามาเที่ยวค่ะ
นกขายาว อืมพามาเที่ยวอากาศดีวันนี้
วันนี้วันหยุด วันหยุดมาเที่ยวกัน
คนเริ่มมาแล้วเนาะ
คนเริ่มมาแล้ว
คนเริ่มมาแล้ว
เมื่อกี้เรามาถึง ไม่มีคนเลยค่ะ มีแต่พวกเราสามคน <laughs> อืม
เออวันนี้วันนี้ทะเลเรียบ เรียบมาก แต่ว่าทรายทรายหาดที่นี่นะครับมันไม่ได้เป็นทรายหาดขาวที่เป็นทรายละเอียดแต่ว่า เป็นเป็นเป็นทรายแบบทรายหยาบเนาะ แต่ว่าก็ดีเหมือนกันได้นวดเท้า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ได้นวดเท้าเพิ่มธาตุดินเฮ้ยโนอาหยาดหยาดนั่นโอ้ย
อืม อุ้ยสายเข้าหน้าเลยอะแก <laughs> สมเลย
ทรายเข้าหน้า อืม
<laughs> เด็กซนค่ะ เด็กซน
ตรงนี้ทางโน้นเป็นหาดอะไรนะ
<laughs> เอ่อหาดปากแม
หาดปากเมง หาดปากเมงหาดยาว
งค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก็หาดยงหลิง นะ
อืมใช่อ่ะอืมใช่
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
หาดยงหลิงเรายังไม่เคยไปเนาะ
แต่ว่าทางโน้นทางโน้นเป็นเกาะเห็นมีหมู่บ้านอยู่นะแต่แต่ไม่รู้เกาะอะไร
อือฮึ
เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่ใช่คนที่จังหวัดตรังเนาะ
เราไม่ใช่คนแถวนี้นะคะ <laughs> วันนี้มาเที่ยว
นี่นนนถ่ายดูเกาะหน่อยถ่ายดูเกาะหน่อยหมุนหมุนหมุน
เกาะเกาะเกาะ
อ่าหมุนให้ดูเกาะหน่อย
อ่าไหนเนี่ยมองแสงพระอาทิตย์อ้อเกาะอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเต็มหมดเลย
เออเกาะอยู่อยู่ด้านหลัง
ค่ะ
น่าจะเป็นเกาะลิบงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อือฮึ แต่ตังตังมีที่เที่ยวเยอะนะคะ
ที่ ที่เที่ยวมีอ่า เราสามารถนั่งเรือไปได้ มาขึ้นเรือที่ที่ท่าเรือหาดปากเมงเนาะ
ไม่ ใช่
มีมีเรือเรือสองชั้นที่เป็นเขาเรียกเรืออะไรที่ซื้อบัตร
เรือทัวร์
เรือทัวร์เรือทัวร์คนละประมาณแปดร้อยบาทคนละแปดร้อยบาท
อ่าฮะ
หรือหรือถ้ามาเยอะๆ
อ่าฮะ
ก็เหมาเรือหางยาวของชาวบ้าน
เมาเรือหางยาวแต่แล้วสปีดโบ๊ท
สปีด
ไม่ไม่มีใช่ไหมปีนี้มีปะไม่มีเนาะ
สปีดโบ๊ท
อ่าฮะ ไม่เคยเห็นเนาะ
น่าจะมีนะถ้าถ้าฤดูการท่องเที่ยวที่ว่าไม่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 ใช่ช่วงโควิดนะ
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ
สปีดโบ๊ทเอ๊ะ
เออแต่ดูในข่าววันนั้นมันมีสปีดโบ๊ทที่ต้องไปนั่งไปเกาะเกาะอะไรนะที่เราจะไปเมื่อเช้าแล้วเราไปไม่ได้อะเกาะอะไรนะ
เกาะเหลาเหลียง
อ่าใช่ใช่
เกาะเหลาเหลียง
ใช่ค่ะ อืม
มีเกาะกระดานเกาะเชือกเกาะม้าแล้วก็เกาะมรกต
เกาะมรกต
โอ้ยเกาะมรกตนี่สวยมาก ผมเคยไปแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เกาะกันไปเกาะกันไปเอาลงจากเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เกาะกันไปเกาะหลังกันไปอ่ะเป็นแถว นะแล้วก็เข้าไป
You kiss me in the
ก็มี
เกาะ
morning,
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยู่
pull up the shades. I don't care that it's
ทางนี้อยู่ทางนี้ พยมอมยิ้มนะคะ
Or that it's Monday.
ไม่รู้ก่อนลิบงหรือเปล่า
Oh, babe,
เห็นตัวจริงแล้ววันนี้
you make it better than okay. Some stranger called me bad names. I don't know why. You held me in your arms and you said no need to cry. Oh.